โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดุกดาวดุกดาว
คุณลุงออกมาข้างนอกหน่อย
นี่ไปไหนวะน้อง
อยู่ข้างนอกข้างหน้าพี่หน้าสุดหน้าสุด
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวออกไปหา
มาเก็บภาษี
น้องเฟย์อยู่ไหน
มาม่าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาจะตาย
ใช่แล้ว
หนูมีลุงหนูแนะนำมีคนโสดไหมคะ
พี่โสด
นั่งอยู่
แต่ว่า
ใช่ไหม
บอส
ใช่
คุณลุงออกมาเร็ว พี่โสดใช่ไหมลุงหนูก็โสด
มันจะดีเหรอ
ใช่ค่ะดี
มันจะดีเหรอพี่กลัว
ดีมาก
พี่กลัวมากๆเลย พี่กลัวเจ็บ รักเก่าที่เราไก่มันทำให้เจ็บหนัก
รักเก่าที่เล้าไก่
ใช่
ทวิตอะไรคะ
มิเกลรู้จักรัก
ไอ้กอริลล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหลมามี
ได้
มีหนูอยู่ตู้ล่าง
ทำอะไรอ่ะ
ตู้บนตู้บน
อ๋อตู้บนอยู่กับมีโทนี่ด้วยแล้วก็จุนลุงเซลา
เหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไป
เคนะ
ไอ้เกลมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ลุงออกมาข้างหน้าหน่อย
เนี่ยลุงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เนี่ย
ลุงอยู่กับโทนี่เนี่ย
ออกมาปุ๊บเลี้ยวขวาเนี่ยเห็นหนูไหม
อ๋อเห็นแล้ว
เอางี้มิเกลถ้าพี่แทงเขาจะเป็นอะไร
เหมือนคนหลง
ไม่ได้นี่ลุงหนูอย่าแทง
อุ้ยสวัสดีครับ
เอ่อถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับโอ้โหถือมีดเลย อันนี้จะฆ่าแกงกันเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้เอามาแคะฟัน
โอ้มันคมนะครับระวังบาดเด้อ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีมันเป็นไม้จิ้มฟันระดับย่อนิดนึง
อ๋อครับผม
อ๋ออันนี้หน้าเป็นอย่างนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับหน้าแก่อยู่แล้วครับ
หล่อนะคะเนี่ย
หืม
หล่อนะคะเนี่ย
เกล เขาจะฆ่ากู เขาจะฆ่ากูอันนี้ชื่ออะไรครับผู้หญิง
ชื่อชิกกระดูดค่ะ
ชิกระดุดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เวลี่กูดเลยครับ โครงหน้าการแต่งตัวทุกอย่าง
จะไปตีกอล์ฟค่ะ
เอาไปล้านหนึ่งเลย
ค่ะ
ไม่มีตังค์ให้นะครับ
2654ค่ะ
ไม่มีตังค์ครับอันเนี้ยพูดดักไว้แล้ว
มีเมื่อไหร่เขาให้ก็ได้ค่ะ
มันจะไม่มีวันมีเลยครับผมเพราะว่าปกติแล้ว
เดี๋ยวก็มีค่ะ มิเกลก็ติดไหมค่ะไม่จ่ายภาษีค่ะ
มิเกลไอเกลไปติดเงินเขาเหรอ
มิเกลไม่ยอมจ่ายภาษีค่ะเมื่อกี้โทรไปทวงแล้วตอนนี้มาตามดอกเบี้ยอยู่ค่ะ
ลุงเอาลุงหนูไปแทนได้ไหมคะ
คุณลุงหนูไม่มีตังค์อะดิ
ใช่แล้วไม่มีประโยชน์ด้วย
ไปเลยค่ะเอาไปทำอะไร
ได้อะไรคะเอาคุณลุงไปแล้วได้อะไรคะ
เอาพี่จะใช้ลุงหนูทำอะไรก็ได้เลยค่ะ
เพราะทำอะไรไม่เป็นเลยครับใช้ทำได้ทุกอย่างเลยเพราะทำอะไรไม่เป็นเลย
สรุปคือไม่มีประโยชน์นะมิเกล หนู
ถูกต้องครับ
หนูมาเป็นตัวแทนดีกว่านะดอกเบี้ยหนูน่ะคือจ่ายมาก่อนนะวันเนี้ย
ไม่เรานะ
เอ้าไปไหนล่ะ มาจ่ายดอกเบี้ยก่อน200,000เนี่ย200,000เนี่ยถ้าไม่จ่ายเนี่ยดอกเบี้ยมันบานปลายนะ
โอ้อันนี้คือติดค่าอะไรเหรอครับ
มิเกลไม่ยอมจ่ายภาษีธนาคารค่ะ
ไอเกล ไปกู้มาเหรอ
หนูไม่ได้ตู้
ถ้าเขาไม่ได้กู้เขาก็ไม่น่าจะมีภาษีนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ มีอยู่ใน list ที่ต้องโทรอะค่ะ
แสดงว่าคุณ เป็นนักบัญชี
ใช่ค่ะ อันนี้คุณชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อศิลาครับ
list คุณยังไม่มีนะคะตอนนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อในอนาคตอาจจะไม่แน่น่าจะได้โทรไปค่ะ
เฮ้ยเขาเป็นแบงค์ด้วย
ขออนุญาตขอเบอร์ได้ไหมคะพอดีว่าอนาคตอาจจะได้โทร
อนาคตอาจจะได้โทรเหรอครับ
จะเอาไปลงทะเบียนธนาคารนะคะขอได้ไหมคะ
538956ครับ
ใจง่าย
ทำอะไรอ่ะ
โดนธนาคารเช็ค
538956
ใช่ครับใช่ใช่โดนธนาคารเช็ค
ขอดูบัตรหน่อยครับ
ง่ายอ่ะ
ไม่ใช่เอ้าก็เขาเป็นธนาคารมึงจะให้ทำไง
อะไรนะคะ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับธนาคาร
ธนาคารให้ดูบัตรไม่ได้ค่ะพอดีมันอยู่ในหน้าที่งานนะคะ
อาจจะเป็นเขาเป็นถ้าเกิดเป็น
ตรงไหนฮะ
นักบัญชีจริงๆก็อาจจะเป็นในนี่
ใช่ค่ะในอนาคตน่าจะโทรไปค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ
นี่
ชื่อโทนี่ครับ
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะพอดีอนาคตไป
ไอธนาคารก็ call center เหรอวะ
ครับเฮ้ย
call center
เอาละ864
จีบสาวอีกแล้ว
8640
มาถึงโทนี่เหรอ
จีบสาวใช่ดูดิ
อะไร
นิลาเอาบัตรมาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรนะ
ผมไม่ได้จีบสาว
นิลาเอาบัตรมาดูเดี๋ยวนี้เลย
ได้นะนะให้ดูก่อนดิแลกกัน
ได้เลย
ไหนคุณบัตรดูดิ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดี
ทักไปแล้วค่ะ
ถูกต้องนะ
ไหน
จีบลุงหนูเลยลุงหนูโสด
ว่ะ จริงเหรอ
นี่ล่ะ
ปกติ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะ
เองกำลัง
ทักไปทวงเงินเขาบ่อยๆนะ
อ่ะเรื่องของพี่
ใช่ทักไปเลยจีบเลยลุง
แสดงว่าไม่เอาลูกขึ้นไม่เอา
โอเคจีบเลยนะ
ขึ้นกวนตีนอะไรหน้าตาหนูกวนตีนเฉยๆไหนดูเร็ว
ฉลาดไม่เอา
ไหนดูก่อนเร็ว
ไม่มีเงินใช้เลยลา
หันหน้าทางนี้ก่อน
ขอเงินหน่อยนะไม่มีเงินเลย
อันนี้เบอร์คุณ call center เหรอครับ
อ่ะไม่ใช่ call center ค่ะ เป็นธนาคารค่ะ เป็นนักบัญชีค่ะ
ขอเงินใช้
การงานในหน้าที่ก็คือดีเลยค่ะ พอจะมีตังค์เลี้ยงดูได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเยอะเท่าไหร่
มีผัวแล้วยังครับอันนี้
ไม่มีค่ะ
เหลืออันนึง
จีบได้ไหมคะมิเกลให้จีบอะค่ะ
35006 3506
อะไรนะครับ
มิเกลให้จีบอะค่ะ
โอ้ยต้องโทนี่เลยครับ
โทนี่เหรอคะ คุณโทนี่เหรอคะ
โทนี่หล่อเฟี้ยวเลยครับ
จริงเหรอคะ แต่มิเกลบอกให้จีบคุณนะคะ
แต่ ลุงหนูหล่อเฟี้ยวด้วยนะนะ
คือคุณชอบผู้ชายสไตล์หน้าเหมือนหมาปักไหมครับ
โอ้ยชอบค่ะ ชอบมากเลยถ้าหน้าแบบยิ่งย่นยิ่งดีเลยค่ะ
งั้นคงไม่ใช่ผมแล้วครับหน้าผมตึงทั้งหน้าเลย
อ้าวก็คุณบอกว่าคุณเป็นหมาปักไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับเป็นหมาปักที่หน้าตึงครับ
อ๋อฉีดโบท็อกมาเหรอคะเนี่ย
โอ้โหยัดทั้งหน้าเลยครับทั้งโบทั้งแฟต
ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าตอนแรกย่นอยู่จะพาไปฉีดนะคะ
แต่คือตอนเจอกันครั้งแรกคุณจะแทงผม
ไม่ได้แทงค่ะ เมื่อกี้คือมาทวงหนี้ค่ะมาทวงดอกค่ะก็เลย
แต่ปกติลุงชอบแทงนี่
ใช่ผมไม่มีมีดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยผมสามารถใช้อย่างอื่นแทงคุณได้
โอ้ยเหรอคะ
ขาแว่นครับ
อุ้ยเขินจังเลย
ขาแว่นครับอันนี้ขอดูบัตรได้ไหมครับอันนี้
ให้จีบไหมคะถ้าให้จีบจะให้ดู
เดี๋ยวไว้ว่ากันก่อนดีกว่าครับช่วงนี้คือไอเกลมันอาจจะแกล้งผม
มิเกล
หนูไม่ได้แกล้ง
คือผมไม่อยากเสียเวลาคุยกับใครจีบใครครับคือจะคบก็คือคบเลยเห็น
งั้นคบเลยไหมคะ
คบเลยขอดูบัตรก่อนครับ
คือถ้าดูแล้วไม่ถูกใจคือไม่คบเหรอคะ
ไม่ใช่ครับดูแล้วยังไงมันก็ต้องถูกใจอยู่แล้วครับ
อะไรหนู
เพราะผมชอบผู้หญิงแบบทรงอย่างคุณ
ค่ะ
ชอบทุกคน70
ครบไหมคะ
อะไรนะครับ
ครบไหมคะ
ครบเลยครับทุกส่วนเลย
โอเคฮะคืออะไรคะ
ไปถึงทุกส่วนเลยครับ
คืองงประโยคนิดนึง
มีหูตาจมูกครบเลยครับ
อ๋อคือมันก็ต้องถูกอยู่แล้วปะคะเป็นคน
ไหนหนูขอดูก่อน
เฮ้ยขอดูด้วยครับ
ขอดูก่อนที่จะให้ลุงดู
จริงจริงจริงเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ
ขึ้นไหม
ให้หนูเช็คก่อนไม่ได้ต้องหนูก่อนแต่ขอดูหน่อยค่ะตัวเอง
ลุงเอา
ใครคะเนี่ย
ว่าไงเกล
คนนี้
หนูเองค่ะคนข้างบ้าน
คนข้างบ้าน
ใช่ค่ะขอดูหน่อย
อ๋ออย่างนี้ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเลยนะคะเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเก็บที่ลุงเลยค่ะเก็บที่น้าเลย
คุณลุงไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ขอดูหน้าหน่อยค่ะไอ้ขอดูบัตรหน่อยค่ะ
2654ค่ะ
มันไม่ตังค่ะ
มีค่ะต้องมีค่ะ รู้สึกว่าอันนี้น่าจะอยู่ใน playlist นะคะเนี่ย
อายุ28ด้วยลุง
เพลิวิดดอมบ้าคนนี้
ร้อยได้ไหม
อายุ28
เอาขอเป็นแสนได้ไหมคะ ดอกเบี้ยคือค่อนข้างสูงค่ะช่วงนี้2654ค่ะ
เดี๋ยวถามเกลก็ได้งั้น
ไอเกลคือเขาทำงานขยันมากเลยแต่ลุงไม่มีตังค์จะไอ้นี่เขาก็ดิ
ลุงก็ขอเขาดูเลยลุงก็ขอสิขอดูก่อน
ขออะไรอ่ะ
พี่คะเท่าไหร่คะให้ลุงหนูดู
คืออย่างนี้ครับคุณชื่ออะไรนะคุณชิก้าใช่ไหมครับ
ชิกกระดุดค่ะเรียกชิกก็ได้
คือผม
เป็นคนชิค
คือหลานผมอ่ะคือผมก็อยากจะทำตามหลานผมแต่มันอาจจะเสียมารยาทนิดนึง
เลยอ่ะ
ค่ะ
คือผมขอดูมากกว่านี้ได้ไหมครับ ก็คือตะกี้เกลบอกให้ดูมากกว่านี้
คืออะไรคะ
แบบนี้เลยครับบอส
รบกวนขอดูอีกสักครั้งได้ไหมครับพอดี
ถ้าดูรอบนี้แล้วจะครบจริงไหมคะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้คือไม่หลอกกันแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย
คุณจะรับหน้าผมได้หรือเปล่าครับ
เอาเลย
เราชอบหมาปักแบบคุณมากเลยค่ะมีแต่คุณนั่นแหละค่ะไม่ยอมคบกับเราตอนนี้
เพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปเรา
เกลเข้ามาจากไหนเนี่ย
เกล
อันนี้
อุ้มมา
เขาเป็นฮะ
อันนี้รู้จักเกลได้ไงครับ
เป็นพี่สาวน้องเฟย์ค่ะ
อะไรนะ
อุ้มมาเนี่ย
นี่แหละค่ะ
ใช่อุ้มมาเนี่ย
หนูเนี่ยค่ะ
มีแต่แบบโรคจิต
โรคจิตอะไร
เฟย์มันยังไม่ตายเหรอครับนี่
ยังค่ะยังค่ะแต่วันนี้ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ ถ้าหายไปภายใน24 ชั่วโมงน่าจะได้แจ้งตำรวจค่ะ
เดี๋ยวผม save เบอร์คุณไว้ก่อนแล้วกันเพื่อให้รู้ว่าคุณไม่ใช่เป็น
เช็ค
ชิคค่ะเรียกชิคกระดุดค่ะ
ชิคกระดู
ใช่ค่ะ
ชิคกระเดว
คุณลุงใช่ไหมคะ คุณลุงของมิเกล
เป็นลุงของเกลครับใช่
ที่รักแล้วกันค่ะที่รัก
เฮ้ยไม่อยากให้เรียกอย่างนี้ครับเรียกว่าผัวเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะผัวได้ค่ะ
เหมือนเราต้องไปตลาดนะ
ผัว
แต่ไม่มีตังค์นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะหากินเองได้
ดีงั้น
ชีวิตนี้ขอแค่ไม่ต้องมาขอเงินนี้ก็พอแล้วค่ะ
ทำอะไรกันวะ
ไม่มีค่า
ทำไมหล่อ
ได้นะคะ
ขนาดนี้วะ
ถ้าเกิดว่าคุณหิวเนี่ยผมมีอะไรแป๊บนึงนะ เออเขา
ไม่เป็นไรพี่นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
คือเขาน่าจะเป็นลมแดดค่ะ เป็นลมแดด แดดแรงช่วงนี้
ไปนอนแล้ว
ฮะไปนอนแล้วเหรอ
ที่รักที่รักเอ้ยผัวเลขอะไรเหรอคะ
ฮะ
เลข
เจอกันบันดี
แป๊บนึงนะครับมันดูยังไงแล้วลืมอ๋อ2793ครับ
อ่ะพาไปต้นใหม่
นี่ค่ะ เอาไว้มัมหม่ำนะคะมัมหม่ำกูดบอย
ผมไม่ได้อยากกินข้าวอะดิผมอยากกินคุณอะ
ไปครับ
ได้เลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวถอดแป๊บนึง
จ๋า
522เลขวอ
ไอเกลทำไมเองถึงไอเนี่ย
ฮะ
ทำไมเองถึงแนะนำเขามาล่ะ
อ๋อเขาเป็นพี่ของเฟย์ไง
เขาเป็นพี่ของเฟย์แล้วเดี๋ยว
เขาโทรมาหาหนูพอดีหนูก็เลย
ผมไปฟาร์มแล้วพี่ชายไว้เจอ
อ๋อคือความบังเอิญ
ครับน้องชาย
เขามาจากจะเก็บดอกเบี้ยหนูพอดีเลยลุง
อ๋อ
หนูก็เลยให้ลุงเป็นดอกเบี้ยหนูแทน
ถึงสลบครับเนี่ย
ยอมเป็นดอกเบี้ยครับทั้งชีวิตเลย
โอเคค่ะ ทั้งชีวิตเลยนะคะ ถ้างั้นน้องเฟกเอ้ยไม่ใช่น้องมิเกลก็ไม่ต้องจ่ายทั้งชีวิตนะคะ
ไม่ต้องการมากครับ ขอดูบัตรหน่อย
จนกว่าคุณลุง
ค่า
เขาจะหนีไปนะ มิเกลถึงจะจ่าย
ไม่ได้ใส่อันนี้อะดิ
ลุงห้ามหนี
เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่ด้วยเลยครับที่นี่
อ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะโทรหาทุกวันเลยนะคะ
เอาเขาไปอยู่ดีกว่าไหมลุงที่นู่นลุงอาจจะเลี้ยงเขาได้
จำที่โกงคนโกง
จะดีเหรอครับ คือ
เอา
คุณสนใจเพราะผมก็ไม่ได้แบบมีรายได้ขนาดจะเลี้ยงคุณได้
ค่ะ
ให้โอกาสก่อนได้ไหมล่ะ
มันไม่มีนี่คือ5 บาท10 บาทหรือเปล่าคะ
มันก็พอมีอะครับพอมีแต่ว่า
คือแค่มีข้าวกินทุกวันก็พอแล้วค่ะ
อย่างนั้นได้ครับ
3 4 2 4 6 5
แต่ผมต้องบอกคุณก่อนเลยนะว่า
ค่ะ
ที่ไอที่ที่ผมทำงานเนี่ย ผมหน้าที่ของผมคือทาสครับ
อ๋อ
เรียนโต
อุ้ยชอบเลยค่ะแบบนั้น คุณเป็นทาสให้หนูได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับขอหยิกทีนึงนะ
อุ้ยเจ็บค่ะเจ็บ
เลิกเกิน
อย่าหยิกแรงได้ไหมคะเจ็บ
ตะกี้ผมหยิกผิดที่ครับ
โตเอาละค่ะ
ใช่ครับผมไปหยิกตรงข้อศอกคุณนะครับ
มันด้านก็
มันนุ่ม
เจ็บอยู่
เดี๋ยวไปรีโหลด
แต่มันด้านแล้วนะคะ
ได้ครับ
มันไม่มีอะไรด้านเท่าหน้าผมหรอกครับ
รอบนึงนะ
ที่ว่าคุณด้านนี่คุณด้านตรงไหนแล้วคะ
อยากรู้ต้องลองครับ ไม่ใช่มองแล้วนินทานะ
อุ้ยยังไม่ได้นินทาเลยค่ะ
ของแบบนี้มันของแบบนี้ต้องนัดเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนไหนแบบว่าว่างๆก็นัดได้นะคะ
ได้เลยครับ อยู่แถวไหนครับอันนี้
เนี่ยค่ะ ตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะบ้านหนู
โอเคครับได้เลย
แต่เนาะเอาไปได้แล้ว
อยู่ในแม่น้ำเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่แถวนี้มันมีบ้านอยู่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
แล้วเหมือนผมจะต้องไปกินมาม่าว่ะพี่
ไปมีไป
เดี๋ยวแป๊บนึงมีคำถาม
ฟังหน่อยเกล
ไม่ลดเลยต่อย
คือหมาม้าโทรได้แฟนยัง
อะไรหรอใช่หรอ
ยัง
ดีแล้ว
ไม่หลอดอาหารบักก็ดีแล้วพี่ใช้เถอะ
หลอดอาหารมันไม่ลดเลยอ่ะ
มีแฟน
อุ้มหนูเลย
ช้านิดหน่อย
ถ้ามีแฟนใช่ไหม
ไม่มีแฟน
เจนน้อง อันนี้แฟนพี่
สวัสดีค่ะคุณเจน
สวัสดี
พี่เจนสวัสดีครับ
สรุป
สวัสดีค่ะ
สรุปวันนั้นเรายังคุยกันไม่จบนะคะ เรื่องเรื่องขอของผู้ชายค่ะ ทิกตอนนั้นยังไม่จบเลย
ขอ
ที่คุณเจนแบบขอแล้วคุณเจนอยู่ดีคนให้ของมาแล้วคุณเจนหายไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะ พอดีเกิดเหตุอุบิเหตุนิดหน่อยค่ะ ไฟฟ้าขัดข้องค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้ ไว้วันหลังค่อยสอนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องหาเหยื่อก่อนนะคะ
ไม่ต้องมีเหยื่อแล้วนี่ครับเป็นแฟนแล้วนี่มีแฟนแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีแฟนแล้วค่ะ มีผัวแล้วค่ะ คุณเจน
แต่ว่าตอนนี้คนนี้เขาเพิ่งมาเขายังจนอยู่นะคะ มันไม่น่าจะใช่เป้าหมายที่เราต้องการค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเติม
โอ้ยไม่ใช่มั้งเขาบอกเขารับได้ครับพี่
พูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ย
ไม่จำเป็นนะ
ใจเย็นๆค่ะ ยัง
แต่ว่า
มีข้าวให้กินอยู่
แต่ว่าเขารวยจริงนะคะ
อ่ะอันนี้คือเจอเพชรเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ หน้าตาดีด้วยค่ะ ดูบัตรหรือยังคะ
ยังเลยค่ะอุ้ยมีบัตรด้วยเหรอคะขอขออนุญาตดูได้ไหมคะ
ใช่ค่ะลองเช็คดูค่ะ
โอ้ยขอบัตรดูบัตรผัวเขินน่ะ
นี่ถ้าติดว่าเป็นผัวนะก็เลยจะให้ดู
เอ้ย
ปกติไม่ได้ให้ใครดูนะเนี่ย
น่ารักมากเลยค่ะอุ้ยสเต็กเลยอ่ะ
เสื้อแสนสวยครับ แสนสวยCH
ทำไมผัวน่ารักจังเลยคะ
มาหยิกสิถ้าแน่จริงนะ
พี่อุ้มเขาหน่อยดิผมจะไปกินมาม่าพี่
นี่แน่
พี่เราอุ้มเขาหน่อยไป
อุ้มใคร
กินมาม่าครับ
อุ้มนิลาเหรอ
ไม่
อ๋อไม่ค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่ารถมันไปไม่หมดค่ะ
อุ้มเขาอะ ผมจะไปกินมาม่าพี่
ขออนุญาตนะครับ ขอแบกขึ้นหลังเลยแล้วกันนะ
อุ้ย
ไปเกลกินมาม่ากันลูก
ขึ้นหลังผัวครั้งแรก
เจน
ดีใจ
เขาเป็นผัวเมียกันแล้ว
เขาเป็นผัวเมียกันแล้วลูก
เจนไปไหมเจน
สี่เหรอ
ไม่รถสี่ก็ไม่ต้องอุ้มเลยพี่เรามีสามคนเลยพี่
เราเออจริงถูก
หรือว่าเรามีวิญญาณตามมาอีกเหรอคะ
ไม่น่าจะมีนะวิญญาณ
แค่ห้าคน
วันนี้ขายไป10 เม็ด
น่าจะตกเลข
เจไป
อุ้ยกันดำกันดำ
ก็ติดกัน